เอาล่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันใน map Roblox Anime Defender เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาสุ่มหา buff Almighty ให้กับทรง ไอ ดี ของไอ้หนุ่มเสื้อเขียว ตามมาถึงที่นี่ สองพัน รีโลอะ เราไปสุ่มกันเลย ไปดูว่าจะได้ปะ Almighty เท่านั้น Almighty ขอ Almighty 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 เท่านั้น กับซงจินูตัวนี้ เฮ้ย ชิว สองพันโล ได้อยู่แล้ว ผมว่า ศูนย์จุดหนึ่ง แปลกๆ ชี้ ชี้ออกมารัวๆเลยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย ไมดัส สุ่ม ตัว damage ได้ตังค์ เวนเลย บาวเลอร์ ชี้ ชี้ออกบ่อย เฮ้ย สอง buff เลยเหรอ ถ้าเรากดรัวๆแล้วมันจะเลยป่าวะ ชี้ ชี้เท่านั้น ชี้เท่านั้น ขอชี้ ชี้ ชี้อีกแล้ว ขอชี้ ขอชี้ล้างซวย ขอชี้ล้างซวยว่ะ ไม่อยากได้หรอก ออไม่ตรงไม่ตี้อะไรอ่ะ ขอชี้ อ๋อ ไม่ดัดอีกแล้ว โอ้ บาวเลอร์ ชี้เท่านั้น ชี้ล้างซวย ชี้ หมดไปแล้ว เกือบห้าร้อยแล้ว ยังไม่ออก โอ้โห ไมดัส เอามาทำบ้าอะไรวะ ชี้ ชี้เท่านั้น เฮ้ย จริงๆ ประชดนะ ชี้ ชี้อีกแล้ว โอ้โห หมดไปแล้วห้าร้อย หมดไปแล้วห้าร้อยทุกคน โอ้ โซนิก Almighty อยู่ไหน มาเถอะ มาเถอะ Almighty Almighty โอ้โห คลิปที่แล้วไม่ถึงพันโลได้ คลิปนี้อย่าบอกนะเกิน บ้าบอ โอ้ โอ้ เจ๊งปะเนี่ย โอ้ โอ้สวิมเน็ต โอ้เบลเลอร์ หรือมันจะให้กูขี้จริงๆ โอ้ โอ้โห อืม ศูนย์จุดสอง ยังไม่เห็นเลย โอ้โห มีบุญแค่ครั้งเดียวซะมั้ง โอ้โห ขอเถอะ ขอเถอะ หรือว่าเราต้องใช้สูตรวะ Almighty จะมาใน สาม สอง หนึ่ง เมีย ไม่ดัด เมีย เมีย Almighty จะมาใน สาม สอง หนึ่ง เมีย เอาดีๆ เฮ้ย อย่าให้เสียหน้าดิวะ โอ้โห แบบ ขี้จริงๆ กู เฮ้ย ไม่อยากให้หมดพันอะ ขอได้ไหม มาเถอะ มาเถอะ ขอร้อง มาเถอะ ยังไม่มา ตรงนี้ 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 โอ้โห บาวเลอร์รัวๆ สวิปเน็ตนี่คีสาม กูเอาแม่งเลย สวิปเน็ต โอ้โห เข้าพันที่สองแล้ว ยังไม่มาเลย โอ้ my god พระเจ้า โอ้โห เฮ้ย ไมดาทอสมันออกมาอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย เกลือจริงปะเนี่ย คลิปนี้ ขอไม่เกลือได้ไหม เฮ้ย คลิปนี้ขอไม่เกลือได้ไหม ฮันเตอร์ โอ้โห บัว ไม่เอา Almighty เหอะ ดูก่อน Almighty มาเถอะ แมะ โอ้ โซนิก เฮ้ย ชิบหายละ Almighty Almighty เท่านั้น Almighty ขอเถอะ เฮ้ย มันจะไม่มาจริงๆเหรอ เอาดี เอาดี พี่ชายใหญ่ ซงจินู เล่นกูแล้ว เฮ้ย จะพันห้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาดี ไม่มาจริง เฮ้ย ไม่มาจริง สาม สอง หนึ่ง แปะ สาม สอง หนึ่ง แปะ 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 โอ้โห สวิปเน็ต ฮันเตอร์ โอ้ คิ ฮันเตอร์ สวิปเน็ต คิ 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 โอ้ บาวเลอร์ สวิปเน็ต คิ โอ้ มันเอาบัฟ เอ็ก พี ออกไปได้ไหม โอ้โห เฮ้ย สวิปเน็ต เฮ้ย ออมิตี้ไม่มาจริงดิ จะสองพันโลแล้วนะ ไม่รู้ว่าคลิปที่แล้วดวงเราดีเกินไป เฮ้ย ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้ กูท้อ กูท้อ เฮ้ย มาให้พี่ดิวะน้อง น้อง น้องชาย ตัวนี้ โอ้ โอ้ สวิปเน็ต โอ้ ฮันเตอร์ โอ้ สวิปเน็ตอีกแล้ว โอคี โอ้ ฮันเตอร์ โอคีอีกแล้ว โอ้ย เบลเลอร์ โอ้ย เอ็ก พี เอ็ก พี อีกแล้ว โอ้ ฮันเตอร์ สวิปเน็ต คี สวิปเน็ต โอ้โห ไมดัส มึงเอามาทำไมวะ ยึดเป็ดเอ้ย ฮันเตอร์ คี คี โซนิก โอ้ โอ้โห สวิป คี ขอออไมดัส ออไมตี้ ออไมดัสที่อะไร มั่วละ โอ้ จะร้องไห้ โอ้ เหลือสองร้อยสุดท้าย ขายขี้หน้า สองร้อยสุดท้าย ออไมตี้ให้ทรงจีนู โอ้ สาม สอง หนึ่ง แปะ โอ้โห เบลเลอร์ มาทำไมบูอาย โอ้ โอ้ เกลือ เกลือ เกลืออีก เกลือต่อไป เกลือแล้วเกลืออีก โอ้ โอ้ โอ้โห กูอยากตาย โอ้ โอ้ เย็ดครก เหลือร้อยเดียว โอ้โห เฮ้ย ไม่มาจริงดิ เอาดี โอ้ my god โอ้ โอ้ สิบเจ็ดอัน หวังอะไรอยู่ในสิบเจ็ดอัน โอ้ โอ้ พระเจ้า ช่วยกูที แม่งเอ้ย ไอ้หนุ่มเสื้อเขียว เศร้าอ่ะ แม่งเอ๋ย โอ้ เอาล่ะ ถึงเราจะเศร้าแต่คนดูต้องไม่เศร้า วันนี้มีของมาแจกสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ บอกเลย อืม เอาเป็น แจกเพชรแล้วกัน ห้าหมื่น ห้าหมื่นเพชร สำหรับคนที่กดติดตาม กดไลค์คลิปนี้ ขอสัก ห้าสิบไลค์แล้วกัน แล้วก็ comment บอกกันว่าถ้าได้เพชรแล้วอยากเอาไปทำอะไร ห้าหมื่นเพชร ผมจะสุ่มแจกสำหรับ comment ที่ถูกใจ อืม คนสุ่มเครียด คนดูต้องไม่เครียด ห้าหมื่นเพชร ห้าหมื่นเลยนะ ห้าหมื่น อย่าลืม จุ๊บๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย